เอ้า คุณมาทำอะไรในบาม
เอา ก็ไหนคุณเปิดร้านทำคอท่อไทเทเนียมเอามาให้ทำเนี่ย
ใช่เหรอ
เออทำท่อคอท่อให้ผมหน่อยดิผมอยากเห็นนะงานไดสีงานไทเทเนียมป๋าบอลน่ะ
เฮ้ย โอเคครับวันนี้ผมจะมาทำคอท่อไทเทให้บ่าวอามตอกสดนะครับผมของคุณไหมเนี่ย
ของผมลูกค้าก็ request มาว่าขอสวยๆนะ
ได้เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจะเป่าคอท่อไทเทให้บ่าวอามนะของมาพอดีเลย
เอาจัดดิจัด
เหมือนรู้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอท่อนะครับผม ส่วนนี้เขาเรียกว่าไข่ปลาวาฬนะบ่าวอามอันนี้เริ่มทำเลยเนาะ
ได้ดิ
เนี่ยไข่ปลาวาฬเนี่ยมันก็ต้องขัดให้แบบคอท่อเงาๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำการแก๊สเป่าสีนี่ทำกันเร็วๆเลยนะแกะเลย เนี่ยของเพิ่งมาส่งไงเนี่ย
วันแม่งโคตรฟิตอะตื่นเช้ามาแบบรับงานลูกค้าอย่างด่วนอะ
รับรับด่วนครับช่วงนี้แย่จริง
ว่ามีแบตหรือเปล่า
เออต้องชาร์จมาวะ
ไม่รู้ลองเปิดดูดิ
แล้วนี่ซื้อเพิ่งสั่งมาถ้าเกิดต้องชาร์จแบตนี้จบไปนะ
จบเลยอะไม่ได้ทำอะวันนี้ผมบอกเลย
โอ้โห นี่ครับผม เฮ้ยมันเป็นสองตัววะเฮ้ย
สั่งอะไรมาทั้งสองตัว
แม่งว่าแล้วสองพันกว่าบาทแม่งกดผิดอีกโอ้เสียดายตังค์มากเลย บาไปช่วยด้วย
สว่าน สว่านอะไรตั้งสองพัน
ไม่ก็มันมีสองตัวเนี่ยบาม
ตอนกดไม่ดูหรอว่าคุณสั่งอะไรยังไง
แม่งสั่งเบิ้ลแน่เลยว่ายอดมาสองพันกว่าบาท เซ็งจัดเลยน้องเอ้ย
เฮ้ยอันนี้มันใช้งานได้เลยนะ
ใช่เหรอ
แบตมีสี่ก้อนนะกลัวอะไรอ่ะ
เอาก็ดีอะดิ
มีไขควงอยู่เดี๋ยวผมมา
หยิบหยิบให้หน่อยได้ป่ะบาม นี่นะครับน้องๆตอนนี้บามไปหยิบไข่ครัวพี่อยู่นะบอกเลยคอท่อเนี้ยสนิมขึ้นแน่นอนครับน้องๆแต่พี่จัดให้ถ้าคอท่อไม่แท้นะครับผมเป่ายังไงสนิมมาขึ้นนะเจอผมแน่ครับบามอ้าวมาแล้วครับบาม
เฮ้ยอะไรอะไรสนุกสนิมวะ
ไม่ใช่ผมบอกว่าเนี่ยมันกันสนิมนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เป็นคอท่อที่ดีมากๆเลยเนี่ยผมไม่เคยเห็นคอท่อที่ดีขนาดเนี้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เออมันกันสนิมอะ
เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
มาเดี๋ยวผมเป่ากันสดๆเลยนะ นี่เราทำกันข้างบ้านนี้เหรอบาม
ใช่บอลคาร์บอนเถื่อนไง
อ๋อนี่คืออะไรวะ
บอลคาร์บอนเถื่อนฝากไป search ดูก็ได้นะบอลคาร์บอนเถื่อน
ไข่วะไข่วะน้องๆไม่รู้
ไม่รู้อะ เอาดีๆนะป๋าบอล
โอ้โหผมดีให้ตลอดอะ มันจะได้แบบว่าคลิปนี้มองน้องดู มันมันใส่ยังไงบ้าง
ไหนมาดูดิมาดูดิ
โอ้แล้วซื้อตัวหนึ่งดูนะครับน้องๆแม่งซื้อสว่านมาสองกล่องได้ยังไง
เฮ้ยมันต้องมีตัวแปลงนะ
เฮ้ยตัวแปลงเหมือนผมสั่งมาอยู่นะนี่เปล่า
มันต้องมีหัวใส่ข้างหน้านี่เพื่อ
เลื่อนนี้เปล่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันตัวขันตัวขันออก
อืมตัวขันเข้าบามเนี่ย
ไม่ใช่ ขันเข้าอะไรอ่ะ
เอา
นี่นี่นี่เรียกช่างใหญ่มานี่ช่างใหญ่มานี่ช่างใหญ่
บูม ช้างใหญ่ ฝากช้างใหญ่แขกขี้ตาแป๊บนึงครับบูมแล้วไม่สั่งมามันให้สองเนี่ย ฮะ สว่านให้สอง
สว่านสองชุดเลยนะ
เดี๋ยวต้องเนี่ยดูดูเราแค่จับแค่นี้แล้วก็หมุน เอาคุณใส่มา
อ่ะลองเปิดได้หมุนปะ
มันไม่แข็งแรง นี่ไข่ปลาวาฬนี่เดี๋ยวเอาเลยนะเป็นคอท่อที่ดีที่สุดเลยอะผมไม่เคยเห็นสนิมในคอท่อนี้นะบอกเลยคอท่อเนี้ยสนิมขึ้นแน่นอนครับน้องๆเดี๋ยวพี่จัดให้
โอ้โห เอาดีๆ
เออทำได้จริงๆนี่เราก็จะทำนี้ก่อน เห็นปะปื๊ด ใช้ไหม <laughs> เอ๊ะมันใช้ยังไงวะน้องๆ เสียอย่างเดียวมันไม่มีตัวนี้ไง มันขันจับไม่อยู่อ่ะเออดูดูดู
เปิดร้านไทเทเนียมจริงเปล่าวะ
โอ้ยอะไรมันหลุดมันเป็นรูใหญ่ไปน้องๆ
สรุปว่าคุณสั่งมาผิดใจป่ะคุณบอกความจริงมาดิ
แต่ผมสั่งถูกแล้วเอ๊ะมันมีของแถมอะไรผมดูแป๊บ เพราะผมสั่งของมาครบมานะ เฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ยคือกล่องอะไรจันทร์อังคารพุธ
ซันซันเดย์วันอาทิตย์กล่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ใครสั่งมา หรือใครสั่งอะไรมาเนี่ยกล่องใส่ยาหรือเปล่า
เฮ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคอท่อไทเทเนี่ย โอ้ยแมงท้ออ่ะน้องๆทำไงดีวะ
เอ้ยแย่แล้วทีนี้คาร์บอนเถื่อนจะได้สำเร็จหรือเปล่าวันนี้มาดูกัน
อ๋อผมรู้ละ เครื่องบินเขามาไงวะ
มาตรวจดูไง
ใช่เหรอ
คาร์บอนเถื่อน
มันเถื่อนจริงๆครับน้องๆอันนี้ทำเร็วๆเลยนะ
เออใช่ ผมไม่หมุนกลับอยู่
ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยนี่อาร์มช่างยนต์ไหมเนี่ย
ผมเป็นช่างมาก่อน
ใช่เหรอ
เปิด YouTube ป่ะ
มันใส่ยังไงวะเนี่ยมันใส่อย่างเงี้ย น้องๆพี่ท้ออะไรหลายๆอย่างวะน้อง อ่ะเดี๋ยวรออันนี้กันนี้มันได้เปล่าอ้าวได้แล้วเหรอ
อ่ะใช่ได้แล้ว
แล้วที่ต้องเยอะนำมาทำตรงลูกหินที่มันเนียนๆน็อตอะไรไหมนะ
นี่ไงน็อตนี่ไงน็อต
ใช่เหรอน็อตตี้ที่ถ่ายอยู่นะ
ชื่อคุณเจ
เฮ้ยใช่เหรอ ใช่เหรอน้องชาย
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไอ
หรือว่าใส่ในบล็อกนี้แทนวะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย
เอาดีๆนะบาม
ขอโทษสนิมแดก
สำเร็จ อ้าวคุณกลับด้านเหรอ
ไม่ใช่ว่าหมุนออกไงเมื่อกี้นี้
ลองลองดูลองดูนี่นะครับน้องๆ
ขอโทษกูจะเงาไหมว่าวันนี้
เนี่ยดูมันทำได้จริงเนี่ยมันจะเริ่มเงาแล้วเห็นป่าววามมันจะเงาทั้งเส้นเลยเนี่ยดูดิแต่คือคุณมาเร็วไปไงคุณมาช้าไปร้านผมยังไม่เปิดอ่ะ
เฮ้ย เอาไงต่อ อ่าที่ไหนมาไวเลยนะ
โอ้โหคือมันเร็วเกินไปช่างนี่อะไรนี่เพิ่งสั่งมาเลยเนี่ยเปิดร้านวันแรกซะด้วย อ๋อไม่ใช่แล้วบามคุณใส่ผิดมันต้องเอาเนี้ยอยู่ข้างล่างแล้วก็น็อตจับข้างบนเพื่อมันจะนี่ไง โอ้โหคุณดูดิ โอ้โห นี่นะตะกี้เฮ้ยช่างบูมเอามาให้นะครับไม่รู้อยู่เปล่า อุ้ย อุ้ย อยู่อยู่อยู่เล็บเปิดเลยนี่นะครับไข่ปลาบ้าเหมือนเดิม เดี๋ยวเสียคุณน้ำคุณทำอะไรอะ มันรูดดิ เฮ้ยนี่ได้นี่ได้นี่ได้ นี่นี่ดูปัดให้ดูเลยบอามของจริงตะเกียบตรงไหนอะนี่ใช่ปะดูนะ นี่อ่ะเริ่มแล้วเห็นป่ะบอมแต่
สนิมแดกอีกวันนี้งานยาก
ไม่มีบอกเลยคอท่อเนี้ยสนิมขึ้นแน่นอนครับน้องๆแต่พี่จัดให้เนี่ยต้องปั่นอย่างเงี้ยทั้งคอท่อนะครับน้องๆให้เงาทั้งคอท่อนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราปั่นนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวคุณช่วยผมด้วยนะ
อ่ะ ได้
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันตอนปัดคอท่อเสร็จนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราต้องย้ายที่มานั่งตรงนี้นะครับทุกคนร้อนจัดตรงนั้นอะไม่ไหวนี่เดี๋ยวเราทำยาวๆเลยนะรอบนี้เดี๋ยวใส่ถุงมือนะครับผม โอ้ยร้อนจัดตรงนั้น นี่นะบามแอบกลับไปนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาเสื้อบามมามาขัดท่อเดี๋ยวดูนะน้องๆจัดเต็มครับวันนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ขัดคอท่อให้บอามแล้วนะครับทุกคนนี่เป็นไงดูดิต่างจากที่มาแรกๆเลยนะอันนี้คือแบบเงาคลิปนะครับทุกคนมาเดี๋ยวต่อไปเป็นเวลาที่พี่แบบชอบมากครับน้องๆพี่จะเป่าไฟให้เป็นเกิดสีไทเทนะครับนี่แต่น้องๆที่ดูอยู่เนี่ยห้ามทำตามนะครับผมเพราะมันอันตรายมากๆนะเดี๋ยวเราจะเอาคอท่อเนี่ยไปวางไว้ตรงนั้นก่อนนะครับผม แต่เสื้อบาอามตอกสดนี่เช็ดอะไรพวกนี้ไหม้หมดเลยนะครับผมเนี่ย เงาวับ นี่นะเราจะวางไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการเป่าไทเทนะ นี่มาเวลานี้ผมชอบมากครับผม นี่ แก๊สกระป๋องครับผมนี่เดี๋ยวเราจะลองก่อนนะว่าไฟติดดีหรือไม่ดีหรือเปล่าด้วยเสื้อพี่บามตอกสดเขานะครับผม ไฟแรงกว่า อุ้ย เหมือนไฟจะติดแล้วนะลองดิไฟติดเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไฟติดแล้วนะครับผมมาเรามาเริ่มเป่าไทเทเลยดีกว่าครับ โอ้
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. But one
นี่นี่นี่มันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีไทเทแล้วนะผมเดี๋ยวเราสักแป๊บนะมาต่อเลยดีกว่า อ๋อพี่ว่าลมน่าจะแรงแน่เลยครับน้องๆ โอ้ แก๊สหมดอะไรวะเนี่ยแป๊บนะครับน้องๆขออนุญาตเอ้ยไม่หมดนี่ เอาใหม่เอาใหม่นี่นี่นี่ถ้าเวลาพี่เป่าแล้วมันจะเป็นไทเทแบบนี้เลยนะครับผมนี่เวลาโดนความร้อนเนี่ยแต่ความร้อนมันแบบยังไม่ถึงลมแรงนะน้อง เอ้ มา นี่ต้องเร่งความแรงของไฟหน่อยนะครับ น้องๆที่ดูอยู่นี้อย่าทำตามนะครับผมอันตรายมากๆนะ นี่นะอุ้ยนี่จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราน่าจะต้องพอก่อนนะไม่ใช่อะไรนะแม่งร้อนจัดเลยว่ะครับน้องๆมาน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจพี่นะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขอพักสักแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะมายิงต่อนะครับนี่สีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ห้ามโดนนะครับมันร้อนมากๆนะน้องๆหนูๆนี่พี่เตือนเลยนะอย่าทำตามนะครับผมนี่มาดูดิ สีสวยจริง นี่เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็พักมาประมาณสองชั่วโมงแล้วครับน้องๆมาเรามาเริ่มทำท่อให้บ่าวอามต่อเลยดีกว่าครับผม อ๋อไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ยจุดไม่ติด อ๋อติดละมาครับ อันนี้เราจะทำแบบลายตามใจเรานะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว ด้านนี้เราจะไม่ทำเป็นสีไทเทข้างบนนะครับเราจะทำให้เป็นแบบเหมือนสีไทเทเนียมแบบน้ำตาลดุๆเข้มๆหน่อย โอ้โหแก๊สหมดจริงๆครับ ได้แค่นี้ครับน้องๆอุ้ยเหมือนมีใครมาหน้าบ้านเดี๋ยวไปดูหน่อยดิ นี่นะเหมือนมีคนมาหาหน้าบ้านสวัสดีครับ
กลับต่างจังหวัดกันแล้วหลบภัยมาแล้วอยากถ่ายรูปด้วย
อ๋อ อ๋อได้ครับมาถ่ายรูปกันครับมา
มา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 
อ่ะ
โอเค
ขอบคุณครับนี่เดี๋ยวพี่ให้สติกเกอร์อันนี้นะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนี่นะคนละใบครับผม
อ่าขอบคุณครับด้วยด้วยสวัสดีครับด้วย
อันนี้ครับ โอเคครับขอบคุณครับไปเจอกันใหม่นะครับ นี่ นี่นะทุกคนหูยฝนตกมาแล้วครับเรามาดูไทเทนรีวิวงานก่อนดีกว่า น้องตอนนี้อย่าไปจับนะครับเป็นเวลาที่ร้อนมากๆนะเฮ้ยก็เดี๋ยวค่อยโทรหาบอมแล้วกันครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเจอกันครับผม
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll.
นี่ฝนยังไม่ตกนะครับผมเดี๋ยวเราจะโทรหาบามตอกสดให้ดูผลงานนะครับรับป่ะไม่รู้ผู้ชายคนนี้โทรไม่ค่อยรับอ่ะช่วงนี้อุ้ยรับว่าน้องสวัสดีครับบามทำอะไรอยู่อ่ะ โอ้โห เหมือนเดิมครับเน็ตกากเหมือนเดิมนี่ผมไม่ดูอะไรจบแล้วนะ ดูดูนะครับเป็นไง เฮ้ยน้องๆดูออกจะสวยนะวามสุดนะ โอ้โห เน็ตเขาเป็นอะไรอ่ะ โอ้เน็ตไม่ไหวจริง อะไรของเขาอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาคอท่อไปให้บามนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับสุดหล่อมีอะไรหล่อดูกูต่อยฟันหล่อไปบอกหมอฟันผุสุดหล่อที่เธอบอกสุดกูพาไป